Damage สองร้อย
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Traffic the Night นะครับ วันนี้เราจะมาบู๊ arsenal กับน้องไบรท์นั่นเองนะครับทุกคนใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
ใช่คนนี้แหละทุกคน มาเรามาดูกันว่าเราจะโหดแค่ไหนปะ
ไป อุ้ย damage สามร้อยพี่อัดอัดต่อได้นะอัดต่อด้วย อ่าวันนี้อ่านในเกมเลยก็แล้วกัน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาบู๊กับพี่ที่รู้จักนะพี่กราฟิกนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว ครับผม
บู arsenal นะฮะ พี่มีตัวมีตัวปืนปืนปืนพกปืนใหญ่
โอ้โหเปิดมาตาย เรามาดูกันว่า
แตกอ้าวเจอเสร็จผมผมปืนกล
เรามาดูกันว่าผมกับน้องไบร์ทจะรอดไหม
จะรอดไหมฮะตอนนี้ทุกคนอยู่ทีมสีฟ้าโอ้แตกโดนลอยหลัง อ่าขณะขณะนี้ผมใช้ปืนพก น่าจะ เอ สิบหก แตกนะครับ damage สิบห้า
โอ้ย
เหลือซองสิบแปด อู้ซองสิบแปดโดนปืนระเบิดยิง
โอ้ย โอ้โห สีฟ้าชนะครับ
เรียบร้อยครับทีมเราชนะเป็นที่เรียบร้อย
ทุกคนอาจจะงงอยู่ว่าอยู่ๆเปิดมาแล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้รัวๆ เอาจริงๆคือคลิป
อ่าใช่ฮะทุกคนอาจจะงงเหมือนกันนะ
คือ คือเอาจริงๆคลิปนี้คือ เป็นคลิปที่
แบบเน้นพูดเน้นพูดไม่เน้นเน้นยิง
ใช่ อันนี้ก็คือแบบ มา
พี่เลือกอะไรดาวคอน้อยปะหรือว่าเมเมติก
ใช่ใช่ ได้หมดพี่ได้หมด
เมติกยิงเมติกคนหนุ่มนะ
ได้ได้ได้ นี่อันนี้ด่านนี้สุดยอด
นี่ เอ้า พี่ฟ้าปะ
คือ
โอเคฟ้าฟ้าฟ้า
ใช่ ฟ้า คือแบบ
พี่พี่เปิดมาผมได้ปืนระเบิดเลยว่ะ
โดดลอยแล้วครับทุกคน
ปึ้ง
ปึ้ง
ว้า มันไล่หลังผม
คือเอาจริงๆคอนเทนต์นี้คือ มา
คอนเทนต์นี้คือยิงไปเรื่อยๆแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ
ไม่ คือมาบูนะครับทุกคนคือบู arsenal กับน้องน้องนะครับผม เราจะมาดูกัน
ใครมันยิงผมวะ พี่พี่อะไรล่ะ
ว่าเราจะรอดไหมแค่นั้นแหละ
หลังพี่หลังพี่เลยอ่ะ
บู arsenal นี่แหละครับทุกคน
มันชื่อแบบนะฮะ arsenal เออไม่นะฉัน
คือน้อง
ไม่นะฉัน
น้องคนนี้นะครับเรา
สุนจานบอด
เรา เรา เรารู้จักกันที่ไหนครับ
ที่ซาวน่าครับ
ที่ซาวน่า นะครับ ซาวน่า ทุกคนรู้จักกันป่ะน่ะ ซาวน่า
พี่เจออิดผมเจออิดโอ้โดนอิดค่ะ
ผมเจอ
อิดอย่างโหดไอ้หยาดอะ
ผมเจอน้องเขาที่ซาวน่านะทุกคนก็เลย
พี่มันมีอิดสองตัวพี่
มาทำ มามาทำคลิปหน่อย
เอื้อ
เอ้ย โอ้โห เรียบร้อย
ว้าตายพร้อมกันเลยพี่ ยังมันเพิ่งคิวสี่เองพี่เอื้อโอ้โหพี่มันดักหน้าทางเกิดเลยอะพี่
อื้อหือ ก็คือคอนเทนต์นี้ผมจะตั้งชื่อคลิปว่าบู arsenal กับน้อง น้องที่รู้จัก
ที่ซาวน่า
รู้จักกันจากที่ซาวน่า อ่ะ เรามาดูกันไงแบบว่า เล่นกับน้องครั้งแรก
ทำไมมันยิงสองทางเลยอะ
ร่วมการยิงกับน้องครั้งแรกจะเป็นยังไงไง ใช่ไหม เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงไง
บูม
โอ้
ผมเป็นหน่วยซิล ไม่เน้นทำอะไรเลยเน้นฆ่าตัวตาย
อือหือ
พี่กราฟิกตอนตอนนี้ตอนนี้ผมพุ่งเข้าใส่อย่างเดียวแล้วก็ชักปืนระเบิดใส่รอแล้ว
โอ้ย
เน้นทำอย่างนี้เฮ้ยพี่
อืม
ผมดวงซวยมากเลยพี่ผมเปลี่ยนปืนไปกี่รอบแล้วก็ได้ปืนเดิมอ่ะพี่
เอาละเอาละ โอ้ยสีฟ้าชนะครับผม
จังหวะนี้ พี่กราฟิกคิวไปเท่าไหร่ผมคิวสิบ
คิวสิบสองครับ
โอ้ห่างกันนิดเดียวเองพี่
ใช่ครับ
มาเราจะเลือกอะไรกันดีมาตรฐานหรือรอยแยก
อันที่ อันที่สองดีกว่า
เครอยแยกโหดนะหรือว่าวิลล่า
two team
วิลล่าหรือชายฝั่ง
พี่ได้หมด พี่เล่นด่านไหนก็ได้
โอเคผมวิลล่า มาแบบ เอ เอฟ ที เอ เอฟ เอ เอาฟักเอาฟักเอาฟักแดง เอ้ยทำไมเข้าไม่ได้สิวะเออเข้าได้
มาแล้วทุกคน
เอาพี่เรามันเข้าได้แล้วโดนล็อกแล้ว
ไม่ไม่ไม่ค่อยกดไปเรื่อยๆนี่แหละทุกคน
ได้ได้แล้วพี่
เป็นครั้งแรกที่เล่นด้วย
ผมพี่เกิดมาได้สไน เอ สามศูนย์เลยพี่สไน เอ สามศูนย์
โอ้โห
ดูดิพี่ อยู่ไหนอะ
พี่ พี่หาชื่อน้อง
พี่มีหน่วยลบด้วยผมเจอหน่วยลบพิเศษ
โอเคเจอตัวแล้วโอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โห ชักปืนออกมาไม่ทัน
โอ้พี่คิวต้องโอ้ ไม่เห็นตายเลยฮะจังหวะนี้ เราจะเล่นแบบ พี โอ วี no problem ไม่มีปัญหานะ no problem ตอนนี้คือเราจะเล่นมั่วๆเลยนะ no problem
โอ้ย อืมไม่เห็นหลัง
ขณะนี้พี่กราฟิกแตกเป็นที่เรียบร้อยอ้ว พี่กราฟิกแบบผมตายโง่มากเลยอ่ะผมรู้ตรงๆอ่ะพี่ผม ผมก็คือผมกำลังเดินขึ้นเดินไปบันได แล้วก็ผมก็กำลัง
เรียบร้อยอันนี้นะทุกคนน้องน้อง
ขึ้นบันไดเลยพี่แล้วผมก็โดนยิง
ใช่
สวัสดีจ้าแม่ยอดยาหยี สวัสดีจ้าแม่ยอดยาหยีสวัสดีจ้าแม่ยอดยาหยี สวัสดีจ้าแม่ยอด พี่คือตอนนี้ผมคิวโอ้โห
โอ้ย
พี่ผมเจอจุดเกิดมาแล้วอยู่ที่บ้าน
โห
สีเหลืองอ่ะจุดเกิดบ้านมันอ่ะ
เอาซะเยอะเลย
เราต้องเน้นบุกไปที่บ้านนี้ เนี่ยเจอพี่กับเอื้อมีตัวล่างแตกสามร้อย
เยอะยัง หืม แหนหลบซะด้วยนะ
เอื้อพี่แบ่งกัน มันมีมันมีตัวไหลหลังอะพี่ผมเป็นตัวไหลหลังอยู่ข้างบนบ้านเอื้อพี่มันมีตัวไหลหลังระวังหลังพี่
ปุ๊บ สวย โดน
พี่กราฟิกอยู่ไกลมาก โบเนกาอามาบลาบลา
โอ้โหย
ดินดุนดิน
เรียบร้อย
ดินดุน
แตกสองเลย
แตกแล้วเหรอ
แตกครับผม
นี่จุดเกิดมันคือบ้านชั้นสองตรงนี้ เนี่ยตรงนี้
ดักเลยเลยก่ะ เฮ้ย
เฮ้ยพี่เห็นตัว
โอ้โห นี่ไง โดนเต็ม
เนี่ย
เรียบร้อย เก็บสาม
พี่พี่ดักหน้าประตูเลยเหรอ
พี่ดักเลย ปุ๊บ โอ้ย โอ้โห กดไม่ทัน <laughs> ทุกคนแต่ไม่เป็นไรได้สามแล้ว
เอื้อโอ้โอ้ เอื้อ
คือเอาจริงๆอ่ะ วันนี้อ่ะ วันนี้
พี่มันมีตัวอยู่ในบ้านชั้นสอง
ครับ อ๋อครับ
นี่ผมดักยิงมันอยู่
คือจริงๆคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอก
พี่ เออนั่นแหละทุกคนมันมี
มาเล่น มาเล่นกับน้อง
เฮ้ยพี่มันมีตัวกระโดดมันมีตัวชอบกระโดดเอื้อ คือตอนนี้ทุกคนคือเน็ตผมปิงมากเลยนะทุกคน
ครับผม คือเรานะครับผมแค่มาทำคลิปแบบ
แบบแบบเล่นๆเฉยๆแบบสนุกสนุก
ใช่ครับ คือแบบว่าลองมาเล่นกับน้องดูไง
ใช่ แล้วพี่ผมนึกว่าผมเกิดลืมกดอัดคลิปที่ไหนได้ผมลืมกดเอ้ยที่ไหนได้ผมกดแล้วเลย พูดมั่วไปหมดแล้วจังหวะนี้
อุ้ย
ลนลานลนลานลักลัก เนี่ยมีตัว
หูย
เอ้าลืมเช็คกระสุน เอื้อมีตัวกระโดดยิงผม
ทุกคนครับ เอาไงจังหวะนี้
รู้สุดๆนะฮะแทบแทบจะเหมือนเราเป็นหน่วยซิวอะครับพี่
ใช่ครับ เออ
อ้าวทีมแดงชนะโอ้
หรือโอ
นิดเดียวพี่
ผมห่างกับเขาแค่คิวเดียว
พี่ หลังพี่
อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ
โนโนดัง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  โนดังโนดังโนดังไม่ดัง
คือเอาจริงๆนะครับผม
แต่พี่ ตัวนี้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยพี่เนี่ยพี่อยู่นี่ข้างหลังพี่เนี่ย
อืม เห็นแล้ว
กับยิงไอตัวนั้นได้แล้ว
โอ้โห ด่านนี้
โอ้พี่โคตรยาก
ก็คือคลิปนี้จะมาลองเล่นกับน้องดูแหละครับผมว่าถ้าพวกเราเล่นด้วยกันแล้วจะเป็นยังไง
อือ
อืม
เออทำไมเข้าไม่ได้สักที
อืม
อะไรพี่ได้ปืนอะไรมาเนี่ย
โอ้ย เอ้ย ทำไมมันไม่โดน
โอ้พี่
คือ ทุกคนเมาส์ผมเป็นอะไรไม่รู้
พี่มานี่หน่อย
เมาส์ผมเป็นอะไรไม่รู้
นี่อยู่ไหนเนี่ยพี่พี่
เฮ้ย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 
ผมอยู่ข้างหลังพี่
มาไม่ทันตั้งตัวเลย
ผมผมมีปืนโคตรรัวเลยพี่
มาหนึ่งนะน้อง พี่ขอตั้งสติแป๊บ
พี่อ่ะพี่ออกแล้วเหรอ้
โอ ยังยังพี่ไม่ได้ออก
ผมมีปืนโคตรรัวแต่ผมเสียไปแล้วอะ พี่คือตอนนี้เน็ตผมปิงคือเลือดผมไม่ลดอะพี่
เอาจริงเหรอ
เออจริง มันมันลดแล้วพี่มันตายแล้วตายแล้วผมตายแล้ว ผมคือมีผมมีปืนแบบยิงโคตรรัวพี่ แล้วผมแบบแบบเอื้อ ดันมันเป้านิ่งจะได้
มันข้ามแม่น้ำเลยทำอะไรไม่ได้ไงทางเบี่ยงไม่
เอ้ยสนอน
โหทุกคน
ได้ทางมันใหญ่
ต้องโดนแล้ว เออลบสามร้อยโอ้โห
ตึงจัดพี่ผม เนี่ยพี่ตายลบสามร้อยพี่เนี่ย ลบสามร้อยพี่แน่เลย พี่เราแอบมาดักตรงนี้ปะ
ไหนน้องอยู่ไหน โอเค
เนี่ยเนี่ย
โอ้ยโดนก่อน
โอ้พี่มีตัว
มันร้าย มันร้าย
เอื้อแตก
เฮ้ย ทำไมไม่โดนน่ะ
พี่ตอนนี้คือผมปืนผมโสคังมากเลยพี่ เหมือนเป็นปืนไฟฟ้านะ เนี่ยพี่ผมเจอพี่ละ ตามหลังพี่อยู่
โอเค เจอตัวหนึ่งแล้ว เอาโดนแล้ว
เอื้อมันเป้านิ่ง
โอ้ยลบสามแปด
ไม่พี่ผมได้เปลี่ยนปืนแล้วพี่ไม่เอา ตอนนี้คิวสี่เท่ากันกับพี่เลยนะ
อ่ะ
โอ้ย โอ้โห
ไอ้หน้าตาบอด ไอ้ผู้ชาย
เยสปืนใหม่
แป๊บนึงนะ หา
เยสเปลี่ยนปืนตอนตาย
เฮ้ย
ตึงจัดพี่เปลี่ยนปืนตอนตาย
โอ้ย
อุ้ยเย็ดแค่ปืนโล
โอ้ย โอ้โห ทุกคน
โอ้โหต้นทุเรียนหักโค่นเลยเหรอ
คือแบบพี่ผมปืนรัวมาก เอื้อซินเดียเว่ตายแล้ว
ต้นทุเรียนอ่อนนะดิ
อูอานะ
ทุกคนได้เปลี่ยนปืนละ
ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนปืนกันพี่ พี่อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเจอแล้วพี่นี่ไงกระโดดอยู่
โอเค
โดดทีนึงอะ
อ่า นี่น้องนะครับ
อ่า
อีตัวหลังเพื่อน
เรียบร้อย
แตก
โอ้โหออก
นี่ได้เป็นปืนแล้วปืนอะไรไม่รู้แต่ยิงรัวจัดเลยพี่
เพิ่งออก
โอ้ย เรียบร้อย
มีตัวสกัดหลังผมพี่
โอ้ย โอ้โหยนี่เล่นนี่ เล่นซะ
บอดี้สแลม เอื้อพี่มีตัวดังหลังพี่ระวัง
ได้
เห็นพี่แล้วเห็นพี่แล้ว นี่คือชื่อพี่ผมนะ
หลังคาปลิวเลย
เรียบร้อย เก็บสามเก็บ
เอื้อพี่ผมตายกลางอากาศ พี่ระวังมีตัวหลัง
ไหน เฮ้ย โอ้โห มาข้างด้วย
โอ้เน็ตผมพี่พี่ช่วยผมด้วย
ทุกคนครับ
พี่เมื่อกี้ผมเห็นมันบ้าเกินไปอ่ะทีมสีแดงมันยิงกันเองอ่ะ
อ๋อ ได้ยิงกันเองซะด้วย อ๋อ
คือแบบมันยิงมั่วมากเลย
<laughs> ศพ ศพค้าง เอาเอา
ดับ
<laughs> สงสัยเราเพลินกับศพไปหน่อย
โอ้พี่ปืนเดิมสุดกาก
มอไซค์เสียเลย
ก็ได้เปลี่ยนปืนสักที damage สามร้อยพี่ผมเปลี่ยนปืนแบบไวจัดอะ
ดื้อไง
อืม เก็บสองอะ
ชาวบ้านดื้ออย่างเงี้ย
เนี่ยผมเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
โอ้ย ข้างหลัง โอ้โห ไม่มีใครดูข้างหลังกันเลย
เออไม่เห็นเหมือนกัน คือพี่อยู่ข้างหลังผมใช่ปะ
เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยไหม ไบร์ทช่วยด้วย
มาแล้ว
น้อง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอเค สวย สวย
พี่เป็นตัวบอล
<laughs>
อะไรวะ
หาไม่เจอหรอกรถจมน้ำไปเลย
นะอู้พี่ผมดักสามร้อยตรงบันไดระวังทาง
ถ้าเจอน้ำเงี้ยมัน
เฮ้ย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 
ทางขวา
มากมาก
โอ้โห พี่ พี่ควักปืนไม่ทัน พี่ควักปืนไม่ทัน
พี่ใช้มีดอยู่ใส่มั่วนะ
ไม่พอพี่ พอพี่ใช้มีดเดินไง มัน มันจะวิ่งเร็ว
ใช่เหมือนกัน
พอ พอเจอเป้าหมายมันก็
ก็คล้ายๆ Free Fire แหละใช้มีดเดินแล้ววิ่งเร็ว โอ้ bro bro
โอ้ย โอ้โห ตาย ตาย มันตายแล้ว
พี่มาช่วยผมก่อนพี่ please please
เนี่ยช่วงนี้จะน้ำท่วมก็ช่วงเนี้ย
โอ้ wait
ตุลาถึงพฤศจิกาธันวาเข้าหนาว
เอาแล้วเรียบร้อย ไม่มีปะโอ้ย โอ้โห ไม่เห็นน่ะ
คือตอนนี้ผมสิบเจ็ดคิวเท่าพี่ตลอดทุกครั้งเลยนะ
มันเร็วมาก
ที่ผมบอกเลยนะ เอื้อตาย
สวย
ที่สิบแปดแล้วอ่ะเลย
สวย สวย
ไม่สวยก็ดูเอาอะครับพี่ผม
สวย
แต่ต้องไปดูในช่องพี่ผมนะ ในช่องผมไม่เกี่ยว
ครับ คือลองเล่นกับน้องดู
ตามนั้นครับจะตามติดพี่ครับ
ลองดูฝีมือน้องไง
สิบแปดแล้วพี่ไปยี่สิบไวจังฮะ
โอ้ แพ้อยู่ดีทุกคน
ทีมสิบเอ็ดโอ้โหทีมสีแดง
ทุกคน <laughs> เราสู้เขาไม่ได้เลยอะ
จริงฮะ เพราะอิดอยู่อีกทีมนึงฮะอิดแบบโคตรโหดโคตรโหดฮะ
ที่ที่น้องเขาพูดว่าอิฐนี่คือเขาหมายถึงว่าสีตัวครับที่มันเป็นอิฐ
ใช่ครับเพราะเวลาใครใส่ skin นี้คือโหดจัดเลยฮะ
ครับ ก็ไม่รู้เพราะว่าทำไม สีฟ้าเหมือนเดิม สีฟ้ายืนหนึ่ง
พี่เดี๋ยวไปเข้าน้ำแป๊บนึงนะ
ครับผม โอเคโอ้โหยอันนี้แหละ อันนี้แหละทุกคนกล่องของขวัญ กล่องของขวัญ ใช้กล่องของขวัญโยนเอางี้จะโจมตีได้ไงมาบ้านเขาแล้วเนี่ยโอ้โหยมาผิดฝั่งอีก ปุ๊บ
พี่แต่กล่องของขวัญผมเล่นตึงมากเลยนะ กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
คว้างคว้างคว้างสิ
เพื่อกระโดดเข้าที่นอน
สวยโห
พี่ผมได้กล่อง
unlock unlock skin เลย
อู้แบบนี้ I love เลย
ผม unlock skin เลยทุกคน ไม่ใช่ skin ดิ
เอาล็อก skin อะไร
การ์ดการ์ดการ์ด unlock การ์ด คือที่มาอัดเนี่ยก็คือเราจะมาดูกันว่าฝีมือน้องเป็นยังไงนะผมแล้วก็เป็นการเล่นกับน้องครั้งแรก
ผมเน้นสายบูนะครับทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนไม่ทันน่ะ ได้ได้คนนี้ใช่ไหมเดี๋ยวล้างแค้น
ใครมันโยนใบไม้มา พี่หาตัวให้ผมหน่อยดิผมไม่เจอตัวเลย
ตัวอะไรครับ
ตัวคน
ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งน้องจะเจอ หรือว่าอยู่ในบ้านน้องก็จะเจอ
พี่ทำไมทำไมตก้
โอ ย
ยากจังเลยอ่ะพี่
น้องคว้างให้โดนอ่ะคว้างต้องคว้างให้โดนอย่างเดียวอ่ะ พี่ใช้ จี สามหก
จี สามหกอ่ะนี่โหดอยู่นะ จี สามหกอ่ะผมใช้มีดบูเลยก็แล้วกัน
ตอนนี้พี่ใช้ High Power แล้วโอ้ โหมันมีน้ำแข็งบังแล้วพอออกมา
ไอพี่ผมเจอคนข้าง
ยิงเลยจะไปใครจะไปรู้เนี่ยใครมันจะไปรู้
ผมกำลังแอบล่อยหลังใครบางคน
ทู ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยได้เปลี่ยนปืนแล้ว
อุ๊ย ทุกคนลบเก้าเก้าโอ้โหถ้าลบหนึ่งร้อยมันคือแปลว่ามันตายแต่ถ้าโอ้โห เกียนจัด
ตอนนี้คือผมคิวสอง
เกียนจัดมันเกียนจัด
พี่มานี่ไงพี่ผมกระโดดอยู่ขึ้นมาทางนี้ดิ พี่จะไปไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยพี่ตามผมมา
โอเคเก็บหนึ่ง
ตามผมมาพี่ตามผมมา กระโดดขึ้นหินไปอ่ะ แล้วมันจะเกาะเนี่ยเห็นปะ
พี่รู้แล้ว ทุกคน
พี่ผมเห็นตัวฝั่งนู้นนะ มาเลยมึง
ตุ้มโอ้โหกระเด็นเลย
เอื้อเอื้อแตก
ผมรอเก็บในบ้านดีไหม
เออพี่เราเก็บในบ้านดิผมเนี่ยผมเห็นพี่เจอพี่ไหม ยังไม่เจอนี่นี่
นี่เขตฝั่งแดง
ดักหน้าบ้านป่ะ
อุ้ย
เอื้อ
โอ้โห
พี่ผมกดผิดผมไปกดเปลี่ยนตัวไอ้เปลี่ยนปืน มามึงเจอมีดตูเจอมีดตูแน่นอน นี่ damage ต้องก็อู้ได้ปืนรัวพี่พี่พี่ผมอยู่ข้างหลังพี่อุ้ย
เอ้ยพี่ฆ่าได้ตัวหนึ่งพี่ฆ่าได้ตัวหนึ่ง
ราคาครบ
พี่ใช้ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง
พี่ทุกคนตัวนี้เหมือนไอเชฟที่เล่นเหมือนไอตัวบาโบวอลเลยอะใน Plants versus Zombies อะทุกคนเคยเห็นกันไหม
ฮะ อะไรบาบว้าว
หมาก็นอนอยู่นั่นเนี่ย
เหมือนใน Plants versus Zombies ไอลุงแก่ๆอะ
ลุงแก่ๆ <laughs> ใคร
ไม่ใช่หมาไทย เออ
โอ้โห
นี่ไง
น้อง
นี่ไงเจอว่ะบาวแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยลบห้าสิบ
เจอลุงแก่ๆแล้วบาโบวอล
ร้อยห้าสิบ
ว้า ฉันคือหน่วยซิล
ตุ้ม
ขอ
โอ้ย
ให้คุณทำงานได้ดี ให้คุณทำงานต่อไปเจอตัวอู้สองตัวไอ้อิด พี่บอกบูลุยสามอ่ะพี่
ครับ
เก็บหมด
ไบร์ทใจเย็น
อยู่ไหนกัน ต้องการ ศพ
ก็นี่ไงกำลังจะมาไง
คือตอนนี้ทุกคนรู้ไหมว่าผมหิวข้าวมาก
อะไรนะ
ฉันมาแล้ว เจ้าหนูน้อย
เรียบร้อยล้างแค้น
อ้าวพี่แย่งคิวผมปะเนี่ย
เปล่าพี่ล้างแค้น
แป๊บเดียวก็เต็มแล้ว
เนี่ยพี่แย่งคิวผมเนี่ย
ไม่แย่งก็บอกไม่ได้แย่งไม่ได้แย่ง มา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  เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เอ็ม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งนะ
เพื่อพี่เราสังหาร
เอ็มหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ้ยทุย
ไอ้บ่าวบอมันลอบสังหารผมพี่
เบาอาร์ม
เอ้ยบ่าวบอดิบ่าวอาร์มอะไรบ่าวบอ
ตรงคอไง
<laughs> โอ้ยพี่พี่เก็บสามแล้วเกือบสี่แล้วนะเนี่ยอีกคนนี้มันแสบมันอะ
ปัดมาดู
แป๊บนึงนะไอคนนี้มันแสบจริงๆอุ้ยได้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 แสบใช่ไหมแสบกันนัก มา เอาเว้ย เอาไง โอ้ปุ๊บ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 โอ้ยเอาแล้วแบบปุ๊บปุ๊บแล้วเสร็จแล้วก็แล้วก็โอ้โหกระเด็นอีกแล้วกระเด็นอีกแล้วกระเด็นอีกแล้ว
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมยิงให้ชนะเลย ไงเนี่ย โอ้ ไม่นะ
โอ้ย
อินเทอร์เน็ตกาก อินเทอร์เน็ตกากผมขอออกกันนะฮะ
แล้วก็ไปปิดหน้าจอเดี๋ยวไปดู
แล้วเข้าใหม่ฮะอินเทอร์เน็ตผมกากนะฮะ
มันแต่สายๆจะดับได้ยังไง
โอ้ยเอาไงล่ะ เอาไงล่ะ ตูม
พี่เราจะไปเล่นอะไรต่อดีเรา
เราจะถ่ายอันนี้ให้ให้เราจะถ่ายอันนี้ให้เสร็จก่อนนะครับเอาไงล่ะนี่เรียบร้อย
จากที่เราเล่น arsenal
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เราพี่ถ้าถ่ายเสร็จแล้วเราจะไปเล่นอะไรต่อ
ครับมัน โอเคนะทุกคนจบเกมนี้เลยเราจบแล้ว
แต่ผมยังไม่จบคลิปนะฮะจะ
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
อาจจะได้ไปเล่น obby ต่อหรืออะไรสักอย่าง พี่จะไปเล่น obby ต่อปะถ้าจบเกมเนี้ย
น่าจะไม่พี่น่าจะเลิกแล้ว
โอเคก็น่าจะเริ่มเหมือนกันเพราะหิวข้าว
ทุกคน ใช่แล้วทุกคน อันนี้ก็คือแค่มาเล่นสนุกสนุกกับน้องไบร์ท
เรื่องจะขายของเนี่ยเพื่อนทุกวัย
เรามาดูไงมาดูฝีมือเฉยๆว่าฝีมือน้องไบร์ทเป็นยังไงนะครับทุกคน ยังไงก็ไปติดตาม TikTok เขาได้นะที่เขาก็ทำ TikTok อยู่โอ้ย พูดมากไปหน่อย ล่วงเลย
เออขอบอกชื่อหน่อยฮะ ชื่ออาจจะยาวหน่อยฮะ เชฟไบพิสดารกับลุงน่าสงสารนะ ชื่อยาวมากฮะ TikTok ผม พี่แป๊บเดียวพี่เล่นไปยี่สิบเก้า kill แล้ว
ครับผมแน่นอน
ตอนนี้คือผมแบบเดินเล่นแล้ว
อุ้ย
พอข้ามไม่ไหวแล้วปวดมือฮะ
ใช่ครับทุกคน เดี๋ยวถ้าเกมนี้จบแล้วก็พอแล้วนะครับทุกคน
นี่ครับทุกคนป้าของขวัญ
แค่ มาดู skill ของน้อง
แต่ ผม ถึงต้นไม้
มาดู skill ของน้องเฉยๆว่าน้องเขาเล่นดีแค่ไหนนะทุกคน แล้วก็เป็นครั้งแรกมาถ่ายด้วยกันนะครับ ลองแบบว่าลองฝีมือกับน้องไบร์ทนะครับผม ลองร่วมร่วม
คริสต์มาสนะตอนนี้
ลองร่วมเล่นด้วยกันครั้งแรก
แจกของขวัญคริสต์มาสนะ ผมเป็นซานต้านะตอนนี้เป่า
เรียบร้อย
พี่ชนะนี่นะ
ผมที่หนึ่ง ผมที่หนึ่งครับผม
สามสิบสามเลยนะฮะ
ผมที่หนึ่งครับผม โอเคนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
แชร์สุดท้ายด้วยนะครับ
ให้ช่อง Traffic the Night ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องน้องเขาด้วย
ใบพิสดารกับคุณเอ้ยไม่ใช่เชฟใบพิสดารกับคุณลุงน่าสงสารครับ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย